เฮ้ ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องครับใครที่คิดชื่อช่องออกนะครับก็ ใต้คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์ครับคอมเมนต์มาเลยครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไปเล่น Minecraft นะครับ บ็อกเดียวนะครับ ทุกคนครับไปกันเลย นะทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะ ผมก็แอบเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าก็แอบไปเล่นไม่กี่ วันหรอกครับผมนะผมก็ นะครับก็เข้ามาเล่นโอ้ยฟ้าผ่า โอ้น่ากลัวคนดู อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอเคกดไลค์นะครับคนดูไม่ใช่ dislike นะ โอเคครับผม เดี๋ยวปรับก่อนครับคนดูผมก็ อัดในโทรศัพท์นะครับ ก็ผมไม่มี ผมเพิ่ง ผม มีเฮ้ย ป้ามันลองไม่ดี นะครับผมนะ เมื่อเรามาแล้วนะครับเราก็ต้องเอ้ย นี่นะครับเครื่องอัดคลิปผมอ้าวทำไมไม่ไปที่อื่น ไปอยู่นี้ก็ได้ โอเคครับผมนะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับดู ครับผมนะเราที่เราจะไปที่นะครับผมก็แอบมาเล่นแล้วนะครับก็แอบมาเล่นไม่กี่ตาหรอกครับไม่ครับนะครับคุณดู นะครับระหว่างนี้เราก็ขุดไปนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนฝนหายตกเลยนะครับคุณดู ยูฮู ผมก็ต้องขอโทษแล้วล่ะนะครับเพราะผมรอตั้งนานแล้วนะฝนมันก็ยังไม่หยุดตกเลยอ่ะ เนี่ยผมพยายามใช้คำสั่งนะครับคุณดู พยายามใช้คำสั่งไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะครับ หรือมันเป็นไรอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร งง เนี่ยผมใช้คำสั่งมันขึ้นสีแดงครับ คืออะไรครับคุณดู ใครรู้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เลย เฮ้ คอมเมนต์เลยครับเมื่อ เอาใช้คำสั่งไม่ได้นะครับเราก็ต้องแต่ว่าถ้ามันมืดผมก็ต้องใช้คำสั่งนะครับผม เพราะผมยังไม่มีไฟนะครับ ยังอยู่ quest แรกอยู่นะครับขุดต่อไป ตอนนี้มันผมรู้สึกว่ามันก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับเอ้ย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 จะตก ขุดพลาดครับคุณดู วางใหม่ อันนี้มันไม้หรือเปล่าเออใช่ครับ มันผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันมืด กูตอบเลยดีกว่า โอเคครับผมมาตอนนี้ขวานผมแตกนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ้าวตก ตายครับเรียบร้อย เบริกูเบริมัสตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับ ขอปรับหน่อยละกัน ยี่ เนี่ยครับปรับไปเลยครับคุณดู ฝนทำไมมันไม่หยุดตกสักทีอะครับ งงนะ พูดอยู่ดีๆตกไปเลยอะ ผมก็ต้องเอาดีจากแบบนี้มาให้ โอเค พูดต่อไปเลยครับคุณดูเราต้องพูดแบบไม่ลงนะถึงการทำคลิปครับ ไปเลยครับดูพูดยาวๆครับ พูดไปยาวๆนะครับผมนะ ผมขยายได้แค่ไหนคือเอาแค่นั้นนะครับคุณดูครับเพราะระหว่างนี้ขุดไปเรื่อยๆครับดูขุดไปยาวครับขุดไปยาว ครับผมนะ ก็ได้เวลาขึ้น speed ครับขุดยาวครับเอาไป เรียวครับผม เกิดทำไม ก็จะมาเลยนะครับผมเอาไม่ได้ตัวเดียวพอนะครับเพราะว่ามันติด นะ ขุดไปเรื่อยๆครับขุดไปเรื่อยๆ เมื่อเราได้ดินมาเยอะแล้วนะครับเราก็จะเอามาต่อเติมพื้นที่เรา ต่อเติมตรงไหน นี่ครับตรงนี้เลย ต่อเติมไปเลยครับคุณดู อ่าฮะ ต่อเติมไปเลยนะครับ เฮ้เมื่อเราต่อเติมไปแล้วนะครับคนดูเฮ้ยยังไม่เสร็จครับคนดูรอแป๊บนึงครับ โอเคนะครับผมนะผมขอไม้เพิ่มก่อนนะ เอาไม้เพิ่มนะครับโอ้ยกดผิดอะไรเนี่ย ไปกันเลยครับคุณดู เล่นโทรศัพท์แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นในคอม ใครที่อยากเป็น ใครที่อยากให้ผม มีทุนนะครับผมจะเอาไปซื้อกล้องนะ จะเอาไปซื้อกล้อง นะครับผมนะระหว่างนี้ก็ต้องใช้โทรศัพท์ไปก่อนนะครับ ใครอยากช่วยผมนะครับก็คือติดตามนะครับติดตามแล้วก็กดแชร์ครับคุณดู นั่นแหละครับ ตามในกระเป๋าคุณด้วยนะครับ ไปเลยครับดาวครับคุณดูดาว ดาวแล้วครับดูนะ แล้วก็ติดต่อครับผม ดาว อ้าว เมื่อตอนนี้นะครับเราก็เจอกล่องนะครับโอ้ยฝนหยุดตกแล้วครับคุณดู โอ้ดีใจมากเลยอ่ะ กว่าฝนจะหยุดตกครับคุณดูผ่านไปแบบหลายชั่วโมง อะไรเนี่ย แกมันส่วนเกิน นั่นแหละครับคุณดูแล้วก็ต้องตอบเลยครับ อะไรอะกล่องหัวใจอ่ะ เฮ้ยของดีคุณดู ของดีนะเนี่ยของดีนะเนี่ย ดีมากเลยครับคุณดูของดีครับ เก็บแม่มือเลยคุณดูเฮ้ย ทำไมหัวใจมันเป็นสีนี้น่ากลัวว่ะ ไอ้ดำครับ เอาไปเก็บกล่องกันดีกว่า เอ้า คนนั่งอยู่นี่ว่ะใส่กล่องไม่ได้ ใส่ไปเลยครับคุณดูพี่น้องประชาชนไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปยาวๆไปครับคุณดู ใส่ไปเลยครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรวย มาถึงในเกมนะ ฮ่าธรรมดาครับคุณดู ไปกันเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะ บ้าแล้วนะครับบ้าพลัง ไป What do you do ไปกันเลยครับคนดู เล่น speed ไปเลยครับ แล้วเราเล่น speed ครับ เกิดมาอีกแล้วว่าคนดู เย้ เอามาผสมพันธุ์กันดีกว่ามันจะได้มีลูกครับ เวลีดีฮีด เฮ้ยออกหน่อยดิ อย่ามาเกะกะขวางทาง มาลีลาอืดอาดยืดยากนรกเฮ้ยขอโทษครับ ไปกันเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนประการใดก็ sorry วันนี้มากันด้วยนะครับ ผสมพันธุ์กันเลย ผสมพันธุ์กันนี่คือวัวเห็ดผสมพันธุ์กันนะครับ What? นี่นะครับลูกมันดูน้องได้รับบ้างเลยครับคุณดู ไปเลยนะลูก เฮ้ยขอโทษครับ เราก็จะต่อเติมเป็น EP 2นะครับคุณดู ยังไม่จบคลิปนะคุณดูพูดไว้เฉยๆ น้อนไก่น่ารัก ออกมาน้อนไก่ นี่มันมีปาก โอเคครับผม คุณต่อดี ต่อดีครับดู เอ๊ะครับ นี่ต่อเติมไปเลยนะครับคุณดู วางไปเลยครับเอ้ยวางดิวางให้ผมหน่อย วางไปเลยครับคุณดูวาง เอ้า ต่อเติมไม้กันดีกว่า กูวางไปเลยครับ วางไปเลยวางไปเลยวางไปเลยเอาไว้ให้พอบ้านรวยครับผม น้องไก่น่ารัก น้องน่ารักมากครับคุณดู ก็ EP 1นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนเฮ้ยพูดเล่นคนดูยังไม่จบหรอก EP 1อะไรมันจะจบสั้นขนาดนี้ครับคนดูไปต่อเลยครับ ไปเลยครับ เลย เฮ้ย เมื่อเราขุดมานะครับเราก็เจอน้องไก่ ว่ามันไม่ใช่น้องหรอกครับมันน่าจะเป็นไม้อะไรล่ะ ขยายพื้นที่ไปเลยครับ ผมอยากไปด่านต่อไปอะครับมันจะได้แบบ มีพวกถ่านพวกแร่อะไรเงี้ยครับ ก่อนก็เลยเอานะครับผม อ้าวหมาหมด เฮ้ยดินหมดครับผมตอบเลยเอ้ยมีดาวไปครับคุณ ไปครับไปอ้าวสุดแล้วเหรอ ห้าว ตอบไปเลยครับคุณดู เฮ้ ก็คนมันเก่งอะ sorry ไปเลยครับคุณดูตอบยาวๆครับ ก็กราบขออภัยนะครับผมนะ EP 1นะครับ คงจะได้แค่นี้ครับผม ก็ติดตามชม EP 2นะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ติดตามผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP 1 EP หน้าเจอกันครับคนดู บ๊ายบาย ลาก่อย